บอกว่าอ๋อการที่ผมซื้อชุดเกราะให้กับทหารยังไม่เข็ดใช่ไหมนะไม่ได้เอาไปวางเก็บไว้ไม่ใช่นะ ชุดเกราะทุกตัวที่ทุกคนสนับสนุนมาไปอยู่ที่หน้าแนวนะครับเพื่อปกป้องชีวิตของทหารตำรวจ นะครับนะ อ๋อมีคนบอกว่า อ่าไม่ไม่อ่านดีกว่านะบล็อกดีกว่า นะครับ บอกว่าอ๋อการที่ผมซื้อชุดเกราะให้กับทหารยังไม่เข็ดใช่ไหม อ่า ทำไมต้องเข็ด ทำไมต้องเข็ดก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ทำได้แค่นี้แหละ เพราะว่าเต็มที่ก็ด่าผม ด่าผมก็ด่าไปดิผมพร้อมนะครับ เพราะอะไรวันนี้สิ่งที่เราทำมันปกป้องชีวิตของทหารได้นี่ปกป้องชีวิตคนได้นี่ คนพวกนี้ก็ไม่ได้สนใจชีวิตของคนอื่นหรอกครับสนใจแค่ความสะใจสนใจแค่คะแนนนิยมนะแต่สิ่งที่พวกเราทำคือเป็นการปกป้องชีวิตคนอื่นผมพูดถูกไหม นะครับ จะมาบอกว่าผมต้องผิดแล้วใครทำอะไรผมอะ ผมผมผิดตรงไหนเหรอทุกวันนี้การที่กล่าวหามาใส่ร้ายผมมา สุดท้ายหลักฐานอยู่ไหน ถามหาหลักฐานก็เงียบนะครับพอเกิดเหตุตอนนี้นะ เงียบนะครับเป็นก็สุดท้ายนะ ทหารผู้น้อยก็ขอความช่วยเหลือมาเราก็มาช่วยอยู่ดีชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือมาเราก็ช่วยอยู่ดีผมพูดถูกไหมครับ บอกว่าอ๋อการที่ผมซื้อชุดเกราะให้กับทหารยังไม่เข็ดใช่ไหมนะไม่ได้เอาไปวางเก็บไว้ไม่ใช่นะ ชุดเกราะทุกตัวที่ทุกคนสนับสนุนมาไปอยู่ที่หน้าแนวนะครับเพื่อปกป้องชีวิตของทหารตำรวจ นะครับนะ อ๋อมีคนบอกว่า อ่าไม่ไม่อ่านดีกว่านะบล็อกดีกว่า นะครับ บอกว่าอ๋อการที่ผมซื้อชุดเกราะให้กับทหารยังไม่เข็ดใช่ไหม อ่า ทำไมต้องเข็ด ทำไมต้องเข็ดก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ทำได้แค่นี้แหละ เพราะว่าเต็มที่ก็ด่าผม ด่าผมก็ด่าไปดิผมพร้อมนะครับ เพราะอะไรวันนี้สิ่งที่เราทำมันปกป้องชีวิตของทหารได้นี่ปกป้องชีวิตคนได้นี่ คนพวกนี้ก็ไม่ได้สนใจชีวิตของคนอื่นหรอกครับสนใจแค่ความสะใจสนใจแค่คะแนนนิยมนะแต่สิ่งที่พวกเราทำคือเป็นการปกป้องชีวิตคนอื่นผมพูดถูกไหม นะครับ จะมาบอกว่าผมต้องผิดแล้วใครทำอะไรผมอะ ผมผมผิดตรงไหนเหรอทุกวันนี้การที่กล่าวหามาใส่ร้ายผมมา สุดท้ายหลักฐานอยู่ไหน ถามหาหลักฐานก็เงียบนะครับพอเกิดเหตุตอนนี้นะ เงียบนะครับเป็นก็สุดท้ายนะ ทหารผู้น้อยก็ขอความช่วยเหลือมาเราก็มาช่วยอยู่ดีชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือมาเราก็ช่วยอยู่ดีผมพูดถูกไหมครับ